สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 ตุลา54 นะครับ โจทย์กำหนดให้คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 500 คน มีการแจกแจงปกติ โดยมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 60 คะแนน และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 6 คะแนน จงหาจำนวนนักเรียนที่สอบได้คะแนนมากกว่า 51 คะแนน แต่น้อยกว่า 66 คะแนน เมื่อกำหนดพื้นที่ใต้เส้นโค้งระหว่าง 0 ถึง z ดังตารางต่อไปนี้ ข้อนี้นะครับเขาบอกว่ามีการแจกแจงเป็นปกติ แล้วก็กำหนดพื้นที่ใต้เส้นโค้งมาเพราะฉะนั้นก็เลยนึกถึงเรื่องของพื้นที่ใต้โค้งนะครับ ก็คือกราฟปกติ พอบอกว่าเป็นกราฟปกติปั๊บนะครับ นั่นหมายความว่าตรงนี้คือจุดกึ่งกลาง ตัวนี้คือ x bar แพงสอนให้บอกว่าให้เป็นแบ่งออกมาเป็น 2 บรรทัด คือเป็น x กับเป็น z ตอนนี้เขาอยากรู้ว่าคะแนนมากกว่า 51 แต่น้อยกว่า 66 เรารู้แล้วว่าค่าเฉลี่ยคือ 60 คะแนน 60 คะแนนก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือ x bar คือ 60 แล้วก็บอกมาว่า SD คือ 6 ทีนี้เขาอยากรู้ว่าถ้าคะแนนมากกว่า 51 คะแนน 51 คงจะอยู่ตรงนี้ถูกปะครับ แล้วก็น้อยกว่า 66 66 ก็อยู่ตรงนี้ งั้นพี่แบงค์เลื่อน 60 ขึ้นมานะครับ แปลว่า 60 อยู่ตรงนี้ เราอยากจะรู้ว่ามีคนที่อยู่ในช่วงนี้อยู่ทั้งหมดกี่คน ยังจำได้ไหมครับ โดยปกติเนี่ยข้อมูลของเราคือถ้าเรารู้ x สามารถเปลี่ยนให้เป็น z จาก z เปลี่ยนให้เป็น area จาก area สามารถเปลี่ยนให้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็น percentile จากเปอร์เซ็นต์สามารถเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคนนะครับแบงค์บอกว่าตอนนี้เนี่ยสูตร x เปลี่ยนให้เป็น z เราจะทำยังไง z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน sd นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยตรง 51 คะแนนเนี่ยถ้าพี่แบงค์อยากจะเปลี่ยนมาเป็น z z มีค่าเท่ากับ 51 ลบ 60 ส่วน 6 ซึ่งก็คือลบ 9 ส่วน 6 หรือก็คือลบ 1.5 แปลว่าตอนนี้ z ณ ตำแหน่งนี้คือลบ 1.5 ถูกไหมครับ ทีนี้ถัดมา z อีกฝั่งหนึ่งล่ะ z ของ 66 คือ 66 ลบ 60 ส่วน 6 หรือก็คือ 6 ส่วน 6 ซึ่งก็คือ 1 เพราะฉะนั้น z ของฝั่งนี้มีค่าเป็น 1 พอเรารู้ค่า z อยากจะเปลี่ยนเป็น area ให้ใช้การเปิดตารางนะครับ เปิดตารางยังไง ตอนนี้เนี่ยถ้า z มีค่าเป็น 1 พื้นที่ตัวนี้มันจะวัดจากแกนกลางเสมอ แปลว่าพื้นที่ฝั่งนี้คือ 0.341 ทีนี้พื้นที่ฝั่งนี้เนี่ยเราหายังไง ตัวนี้เป็นลบ 1.5 เราบอกว่าถ้าเป็นกราฟปกติสองข้างมันต้อง balance กัน นั่นหมายความว่าถ้าตรงนี้เป็น 1.5 อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นลบ 1.5 เนี่ยพื้นที่มันต้องเท่ากันทันที ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 0.433 ถูกไหมครับ จากตัวนี้ ดังนั้นพื้นที่ที่อยู่ข้างในตรงนี้ทั้งหมด จึงมีค่าเท่ากับ 0.433 บวกกับ 0.341 หรือก็กลายเป็น 0 จุดบวกกันนะครับ คือ 774 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์สามารถเปลี่ยนให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ พื้นที่มันคือ 0.774 ทำยังไงให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือคูณ100ถูกปะครับ ก็เลยกลายเป็น 77.4% จากการที่เรารู้ว่ามีจำนวนคนอยู่ทั้งหมด 500 คน ทำยังไงให้มันออกมาเป็นจำนวนคนในช่วงนี้ครับ เราบอกว่าก็เอา 77.4 ส่วน100คูณจำนวนคนทั้งหมด ซึ่งจำนวนคนทั้งหมดก็คือ 500 งั้นเอา 00 ตัด 00 ทิ้งนะครับ ก็เลยกลายเป็น 5 4 20 ทด 2 5 7 3 5 ใส่ 7 ทด 3 5 7 3 5 ทด 3 กลายเป็น 387 ดังนั้นสรุปแล้วจำนวนคนที่อยู่ในช่วงนี้มีอยู่ทั้งหมด 387 คนครับ แต่จุดหนึ่งที่ต้องระวังให้ดีนะ ก็คือในเรื่องของการหาตัวเนี้ย อย่าลืมว่าหายังไงบ้าง หลายๆคนมักจะลืมว่าแต่ละส่วนหายังไง อีกทีนึง x แปลงเป็น z ใช้สูตร z เป็นแปลงเป็น a ใช้ตาราง a แปลงเปอร์เซ็นต์ใช้คูณ100 เปอร์เซ็นต์แปลงเป็นจำนวนคนใช้คูณ n โอเคนะครับ มันเป็นการถ่ายทอดต่อเนื่องนะครับ